สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบผ้าอบเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขาสามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลย วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญกรรไกร คีมจับ กาวร้อน สังวาลตกแต่งในรูปแบบต่างๆ ในลักษณะนี้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ แล้วแต่ความชอบ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นดิ้นหยักค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 23 นิ้วจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ในคลิปนี้นะคะป้าเลือกใช้ริบบิ้นเป็นของ TW ขนาด 12 มิลหรือว่าริบบิ้นเบอร์ 2 จะใช้เป็นสีทองในรูปแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ แล้วแต่ความชอบกันเลย เราไปดูวิธีการพับค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปนะคะ พับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 จะอยู่ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 นำมาคล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่ 1 ก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวตรงนี้ ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา แล้วกดบีบให้แน่น ต่อไปเส้นที่ 2 ฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่ 3 ด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 จากนั้นดึงให้กระชับ และกดบีบให้แน่นทุกมุมอีกครั้ง การกดบีบให้แน่นทุกมุมในรูปแบบนี้จะทำให้เราทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 4 เส้นโดยการหยิบเรียงเวียนไปทางด้านขวา เริ่มต้นการทำหยิบมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ต่อไปเส้นที่2ค่ะนำมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับ เส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 ทับ เส้นที่ เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบ4เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆจับวางลงไป แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่าง สลับยกขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเช่นเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4เส้นแล้ว ต่อไปนะคะริบบิ้นที่เหลือด้านบน4เส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่3เส้นเท่านั้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้นะคะ จับวางลงไปเลย จากนั้น3เส้นที่เหลือด้านบน เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือกำลังจับอยู่ตรงนี้ ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่3เพื่อนๆจับมาเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่3ทางด้านซ้ายที่ติดกันนะคะ และดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้น เส้นไหนหันถูกทางแนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทาง เราก็จับบิดให้หันไปในทิศทางเดียวกันก่อน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 และเส้นที่3 พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5เส้น ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่3ทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ 5 เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบ 5 เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน 3 เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่ 1 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปนะคะ เส้นที่ 2 ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 2 ทางด้านซ้ายที่ติดกันแบบนี้และดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่ 3 จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 3 ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วพลิกกลับด้าน จากนั้นเพื่อนๆจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เพื่อนๆหยิบมา1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็สอดเก็บในรูปแบบเดิม เวียนไปทางด้านขวามือเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบทุกๆเส้นค่ะ จะเป็นการขึ้นชิ้นงานแบบลูกส้มค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วจากนั้นดึงให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ หยิบมา1เส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านซ้ายค่ะ แบบนี้ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิมวนไปเลยค่ะ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นเหมือนเดิม รอบที่ผ่านมาเราจะสอดเก็บเวียนขวา รอบนี้เราจะสอดเก็บเวียนซ้าย การสอดเก็บในรูปแบบนี้จะทำให้ในส่วนของชิ้นงานแน่นกระชับดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อสอดเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง และจากนั้นนะคะพลิกกลับด้าน เราจะเหลือปลายเส้นวัดตั้งแต่ระยะตรงส่วนของมุมด้านล่างจนถึงด้านปลายอยู่ที่4 เซนติเมตรค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะตัดปลายเส้นออกเลยก็ได้ แต่ว่าในส่วนของตัวปลาเองนะคะปาจะตัดปลายออกนิดนึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะทำการสอดเก็บเลย วิธีการสอดเก็บก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆหยิบมา1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา จากนั้นนะคะเราก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม เป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็สอดเวียนขวาไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นนะคะ หรืออย่างที่ปาแนะนำไปเพื่อนๆจะตัดให้ชิดตรงส่วนนี้เลยก็ได้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการประกอบในส่วนของ สังวานแล้วก็ดิ้นหยักด้านข้างค่ะ เพื่อนๆเตรียมในส่วนของสังวานมาเลยนะคะ เราจะติดในส่วนของตัวสังวานก่อน โดยวิธีการใช้กาวร้อนนะคะ ยิงยึดติดค่ะ ยิงกาวไม่ต้องเยอะจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็ติดเข้าไปตรงกึ่งกลางชิ้นงานค่ะ จัดระยะให้ได้ตามความเหมาะสม กดให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปค่ะเราก็จะประกอบในส่วนของดิ้นหยักด้านข้าง ในส่วนของดิ้นหยักนะคะ ปาจะใช้เต็มเส้นนะคะ จะไม่มีการวัดระยะ เริ่มต้นการทำค่ะ เราก็จะยิงตรงส่วนของกาวร้อน เพื่อนๆจะยิงตรงส่วนของมุมบนหรือกึ่งกลางก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ระยะตามที่เราต้องการเลย ในส่วนของตัวปาเองปาจะยิงตรงกึ่งกลางค่ะ เนี่ยค่ะ ยิงไปให้ได้ประมาณระยะ 2 นิ้วก็พอค่ะ จากนั้นก็นำในส่วนของดิ้นหยักมาติดเข้าไป จะเวียนขวาเวียนซ้ายแล้วแต่ความถนัด ระวังมือโดนกาวร้อนนะคะ เพื่อนๆใช้ตัวช่วยนะคะ ก็คือครีมจับเนี่ยค่ะ กดในส่วนของ ดิ้นหยักแล้วก็กาวของเขา ให้ได้ระยะตามที่เราต้องการ เพราะว่าในส่วนของดิ้นหยักตรงส่วนนี้ถ้าเราใช้มือกดอะความร้อนของกาวเขาจะโผล่ขึ้นมาตรงส่วนของแนว ดิ้นตรงนี้ค่ะ มันจะโดนมือ จะร้อนมือได้นะคะ ค่อยๆประคองวนไปทีละนิดละหน่อยค่ะ ยิงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะชนรอบ ค่อยๆดึงวนไปค่ะ แล้วก็ใช้ครีมจับกดไปเรื่อยๆนะคะ ทีละนิดละหน่อย และเมื่อชนรอบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใช้กรรไกรตัดปลายออกได้เลยค่ะ กดให้กาวเย็นตัวก่อนนะคะ ค่อยปล่อยมือ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำเหรียญโปรยทานพระอบเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนที่จะแนะนำสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อนๆก็พลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะนำเหรียญมาแล้วก็สอดเข้าไปตรงกึ่งกลางตรงมุมด้านฐานได้เลยค่ะ สวยงามน่ารักมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ